สวัสดีค่ะ ชื่อเอ็มนะคะ อาชีพหลักเลยนะคะ เป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ ไลฟ์สดขายดอกกุหลาบสดค่ะ ขายซึ่งเราจะขายเป็นกระถางหรือว่าเป็นต้นนะคะ
ค่ะพี่เอ็มทำอาชีพนี้มานานหรือยังคะ
อ่าเอ็มไลฟ์ขายมาประมาณสองปีได้แล้วค่ะ
แล้วเอ่อทำไมถึงเลือกใช้ ISUZU คะ
เอ่อเพราะว่าอ่าหนึ่งเลยนะคะรถน้องแรงดีค่ะแล้วก็มีระบบสองเกียร์ด้วยเอ็มชอบค่ะแล้วก็เบรกก็ดีอะไรก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่ามั่นใจในการใช้รถคันนี้ค่ะใช่
ค่ะจากที่ใช้มาแล้วรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ไหมคะ
ตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยค่ะถึงแม้ว่าน้องจะเป็นสี่ประตูแต่ว่าน้องก็ใส่ของได้แบบว่าเยอะมากเลยค่ะสี่ประตูคือใส่ได้ข้างหลังก็ใส่ได้เต็มเลยค่ะคือโอเคมากๆค่ะประทับใจมากค่ะ
พี่เอ็มรู้จัก ISUZU ได้ยังไงคะ
อ๋อรู้จักมาผ่านพ่อกับแม่ค่ะแล้วก็น้องชายด้วยเขาเขาใช้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาบอกว่าโอ๊ยรถดีนะรถเขาแรงดีแล้วก็โอเคมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนะนำมาก็เลยโอเคตัดสินใจเลยแล้วก็เห็นพ่อกับแม่เขาใช้ด้วยนะคะก็คือโอเคมากก็เลยโอเคเปิดใจลองมาใช้ดูค่ะแต่พอมาใช้แล้วคือแบบประทับใจมากๆเลยค่ะท่านไหนที่ชื่นชอบและสนใจนะคะแล้วก็ใครที่เป็นผู้หญิงนะคะมือใหม่หัดขับเอ็มแนะนำนะคะคันนี้เลยนะคะ V-CROSS คันนี้นะคะใครที่สนใจก็แนะนำเลยค่ะ Tara Isuzu นะคะนะคะก็เอ็มก็ขอฝากนะคะเอ็มไลฟ์สดนะคะขายหน้า Facebook นะคะเอ็มมาลีเอมาลินนะคะแล้วก็เป็นภาษาไทยนะคะในเพจจะเป็นรถเอ็มเลิฟค่ะฝากลูกค้าติดตามกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ